คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำได้นะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดมิถุนายน
ค่ะ
คาดไม่ถึงจริงๆไม่คิดว่าจะหลวมกันถึงได้ถึงขนาดนี้ผมไม่ทราบว่าทีมที่ปรึกษาชุดไหนให้คำแนะนำลูกชายเจ้าสัว
ค่ะ คุณถาปนะสิริวัฒนภักดี
ทำหนังสือในนามของตัวเองเซ็นเองเลย
ใช่แล้วไทย
ไม่ทราบว่าทีมที่ปรึกษาทีมไหนแนะนำคุณถาปนะนั้นเนี่ยน่าจะจับมาตีมือให้หมด
อืม เออ ไม่มีใครเบรกสักนิดเลยเหรอ
คุณถาปนะ
ว่าทำหนังสือต้องโต้งขนาดนี้เลยเหรอ
คุณถาปนะทำหนังสือลงวันที่แปดมิถุนายนถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องการฉีดวัคซีน
ขอให้ ขอให้กระทรวงมหาดไทย อนุเคราะห์จัดวัคซีนฉีดให้แก่พนักงานและครอบครัวของพนักงานเครือไทยเบฟทั่วประเทศ
พนักงานและครอบครัวของบริษัท
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
เจ็ด
คน
สิบหก จังหวัดและกรุงเทพด้วย
โอ้ เออแล้วอ้างหนังสือเวียนอ้างเอาก็ว่ากันไป
อืม
เราก็คิดไม่ถึงว่ากล้าทำสื่อไปเปลือยไปอย่างนั้นนะ
มันไม่ใช่เท่านั้นสิ กระทรวงมหาดไทยรับลูกค่ะ
สิบ สิบเจ็ดมิถุนายนปลัดกระเชงปลัดกระทรวงมหาดไทยชัดชัยพรหมเลิศทำหนังสือเด้งรับทำหนังสือ
ถึง
สั่งการไปที่ผู้ว่าทุกจังหวัดสั่งให้
ก็เนี่ยแหละสั่งนะคะ ให้มีการประสานนะคะ ก็มีการบอกว่าบริษัทเนี่ยเนื่องจากเป็นภาคเอกชนมีภารกิจในการดำเนินงานต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงให้กับพนักงานและครอบครัวก็เลยให้แต่ละจังหวัดพิจารณาให้การสนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตามหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติของจังหวัดด้วย
โอเค
อืม
สรุปแปดมิถุนาคุณถาปนะทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยขออนุเคราะห์วัคซีน
ค่ะ
สิบเจ็ดมิถุนาปลัดกระทรวงมหาดไทยทำหนังสือสั่งผู้ว่าทุกจังหวัดให้พิจารณาให้ความอนุเคราะห์ตามหลักเกณฑ์ของแต่ละจังหวัด
ค่ะ
โอเค
เท่านั้นไม่พอนะ ศบคมหาดไทยมีการแจ้งประสานไปกระทรวงสาธารณสุขด้วยในการสนับสนุนวัคซีนด้วย
โอเคประมาณนั้น
เขียนไปในฉบับนั้นเลย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
ไม่ไหวจะเคลียร์ทัวร์ก็ลงสิ
แน่นอน
ลงหนักกระทั่งวันที่ยี่สิบมิถุนายน
ไม่ไหวจะเคลียร์
ปลัดกระทรวงมหาดไทยต้องทำหนังสือด่วนถึงผู้ว่าทุกจังหวัดยกเลิกหนังสือหรือคำสั่งลงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
ที่ให้แต่ละจังหวัดพิจารณาสนับสนุนเรื่องวัคซีนให้กับไทยเบฟอะ
แต่ดูเหมือนสังคมไม่ยอมจบแค่นี้
ไม่จบ
มันต้องมีคำตอบมันต้องมีคำตอบเอ๊ะ
ก็มีแล้วนี่ แต่ก็ไม่จบนะ
รายการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณถาปนะทำหนังสือไปอย่างนั้นน่าจะ มีการพูดคุยอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าใครคุยกับใครใครคุยกันอย่างไร
หรือ
ทำไมคุณถาปนะกล้าทำหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยอย่างนั้น
หรือสั่งใครที่ใหญ่กว่ามาแล้วก็ให้ทำมาหรือเปล่าเขาคิดกันเยอะนะเขาคิดกันเยอะ
เราก็ไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้ เมื่อวาน
บิ๊กบ็อก
เมื่อวานนักข่าวเอาไมค์จ่อปากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามทหนึ่ง
มทหนึ่งเลย รู้ไหมรู้ไหมเรื่องนี้
ถามถึงเรื่องนี้ ฟังกันเอาเองก็แล้วกันว่ามทหนึ่ง
ตอบอย่างไร
พยายามอธิบายอย่างไรแต่ว่าแต่ว่าคืออย่างนี้มทหนึ่งก็บอกก่อนออกตัวเลยก็เมื่อวันที่ยี่สิบก็คือวันอาทิตย์ ท่านปลัดท่านก็
ยกเลิกคำสั่ง
ทำหนังสือยกเลิกหนังสือฉบับเดิมแล้วนี่
แต่มันไม่จบ
มันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่
คลาดเคลื่อน
คลาดเคลื่อนแน่ๆประโยคที่สองฟังเอาเอง
แต่มันไม่จบนะคะ ท่านมทหนึ่งคะ เชิญค่ะ
อย่างไรก็ตามนะว่าการ ดำเนินการนี่ก็ต้องเป็นไปตามนโยบายศบค
ค่ะ
สรุปว่ามีช่องทางว่าจะให้ ทั้งทั้งทั้งคนทั้งกลุ่มบุคคลทั้งองค์กรเนี่ยได้แต่ว่าก็ต้องไปเข้าเข้าช่องทางที่เราทราบมีหมอพร้อมมี
ซื้อเองใช่ไหมคะ
ต้องไปเข้าทางนั้นนะ
อืม
การกระจายวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องของทางขณะนี้ศบคเป็นคนกระจายจะกระจายไปพื้นที่ใดเท่าไหร่ยังไง เมื่อกระจายไปแล้วคนที่จะ ดำเนินการตามกรอบของศบคคือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกรรมการที่จะทำ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือเป็นการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปนะ
ค่ะ
แต่เจตนานะไม่มีใครที่จะไป เอื้อใครต่อใคร ทุกคนรู้ดีว่าการทำงานของข้าราชการของพรรคการเมืองของรัฐบาลของใครก็แล้วแต่เนี่ย ต้องตอบสนองประชาชนส่วนใหญ่ใครคิดที่จะไปตอบสนองกลุ่มใครเนี่ย มัน อย่างที่ดูแล้วสังคมเราจะไม่ยอมนะ ก็ถือเป็นการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนแต่ก็ได้แก้ไขไปแล้วก็แล้วกันนะ
ตรงตรงตรงนี้ต่อไปเราต้องระมัดระวังอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อก็เป็นธรรมดานะแต่ว่า เจตอยู่ที่เจตนาเจตนาของ ของทางทางศบคเนี่ยนะศบคมทแล้วกันนะ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ไปเอื้อใครนะครับจะจะพูดได้ง่ายเลยก็เจตนาที่จะดูแลประชาชน เนี่ยเป็นหลักใครก็ต้องทำอย่างนั้นนะเป็นหลัก นะจึงจะสังคมถึงจะยอมรับได้ไม่ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้นะ โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะได้ฟังคำอธิบายมทหนึ่งแต่เชื่อไม่เชื่อก็สุดแต่ใจแต่ละคนแล้วกัน
ไม่แค่นั้นนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากบิ๊กเล็ก
เออพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมชแล้วก็เป็นเลขาสปกสบคด้วย
นั่นแหละเป็นมือขวาของท่านนายกที่ถูกส่งลงมากระชับงาน โควิดทั้งหมด
โควิด ฟังไหม
ไม่ถามบิ๊กเล็กแล้วจะถามใคร
ก็ต้องถามไปฟัง
ก็ต้องถามบิ๊กเล็กเรื่องไทยเบฟทำหนังสือขออนุเคราะห์วัคซีนจากกระทรวงมหาดไทย ขอตั้งเยอะจะไปฉีด
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
พนักงานและครอบครัวเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน คูณสองโดสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสนสี่หมื่นโดส
ค่ะ
โอ้
ไปฟังไหมว่าบิ๊กเล็กอธิบายหรือตอบคำถามนี้เคลียร์ไม่เคลียร์อย่างไรต้องฟังกันเองเชิญค่ะ
ครับ
มองคนตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นการ ใช้เส้นหรือเปล่า หรือว่ามีข้อกำหนดพิเศษข้อยกเว้นเฉพาะบางองค์กรหรือเปล่าถึงได้มีการติดต่อผ่านมหาดไทยผ่านศบคกันมา นอกเหนือจากที่ลงทะเบียนปกติอะ
คือไม่ใช่ก็คืออย่าไปมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ใน อย่างเช่นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเนี่ยมีคนสักประมาณ สองพัน คน สามพัน คนเนี่ยการที่ให้แต่ละคนมาขอฉีดเองเนี่ยกับการที่ไปฉีดให้กับองค์กรทั้งองค์กรทีเดียวเนี่ยมันก็มีความสะดวกกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าหน่วยงานไหนขอมาไม่ใช่ขอก่อนได้ก่อนไม่ใช่อย่างนั้นนะทางสาธารณสุขพื้นที่เนี่ยเขาก็จะดูตามดับความเร่งด่วนที่ ที่ศบคกำหนดไปนะ
ท่านเลขาคะเรามีเรามีการกำหนดปริมาณไหมคะในการขอสนับในการให้การสนับสนุนนะว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ที่เราตั้ง limit เอาไว้อะค่ะ
ไม่มีครับเพราะว่าเขาก็ขอตามจำนวนคนที่เขามีอยู่แต่มันขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่เรามีถ้าเรามีให้เราก็สามารถให้ได้แต่ถ้าในกรณีที่วัคซีนจำกัดก็คงยังไม่สามารถที่จะให้ได้มันดูหลายๆอย่างมันไม่ใช่ เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วจบเลยนะฮะโอเค
ท่านคะกรณี
จับประเด็นกันเอาเอง
ไม่สรุปเหรอ
ผมจับไม่ได้เลยสักประเด็น <laughs> ผมจับไม่ได้เลยสักประเด็น
งั้นย้อนกลับไปฟังมทหนึ่ง
ดังนั้นดังนั้นผมโยนภาระ ไปที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจับประเด็นกันเอาเอง
จับกันเอาเองถ้าจับไม่ได้กลับไปฟังมทหนึ่งแล้วกัน
โอเค ตกลงจับไม่ได้หรือจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
ไม่อธิบาย
พอแล้ว
ทุกคนรู้หมด